ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ บรรยากาศฟ้าหลังฝน <laughs> เมื่อคืนฝนตกเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ชุ่มฉ่ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ละมุดก็ร่วงมาเยอะเลย เดี๋ยวเมย์จะสายๆจะลงไปดูนะคะ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนก็ลองเก็บมาบ่มนะคะ ก็สุกหวานอร่อยนะคะ ละมุดบ้านนะคะนี่น้ำในคูหลังจากที่แห้งนะคะ ในคูข้างบ้าน ก็จ้างคนมาลอกนะคะ ก็คูน้ำสมัยเก่านะคะ ก็ใบไม้มั่งเศษขยะอะไรมันก็แบบมาสะสมทำให้ร่องน้ำมันมันตันนะคะ ก็จ้างคนมาลอก ตอนนี้พอฝนตกน้ำก็มีรอบคูนะคะ เพราะว่าเราก็จะผันน้ำจากคูอันนี้เข้าเข้าในบ้านนะคะ เข้าจะไปไปหล่อเลี้ยงต้นไม้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกธรรมชาติพวกกล้วยพวกมะม่วงอะไรนะคะ สมัยพ่อแม่ปลูกไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ละมงละมุดก็ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ก็ได้กินลูกอยู่นะคะ ก็ว่าน้องสาวว่าจะจ้างคนมาถอนให้เขาสั้นนะคะ มาแต่งให้เขาต้นสูงมากๆเลยก็จะแต่งให้เตี้ยนี่ก็ยังดกนะคะ เพราะว่ายอดๆก็ยังสอยไม่ได้นะคะนี่นะคะก็นกมั่งกระรอกมั่งค้างคาวบ้างก็มาแทะกินกันนะคะ ก็ได้กินเท่าที่เหลือชายล่างจะดกมากๆเลยนะคะ นี่ถ่ายจากมุมด้านบนนี่นะคะ ด้านบนห้องนะคะ ด้านบนห้องนอนนะคะเมื่อคืนลมพัดก็มีร่วงเยอะนะคะ เดี๋ยวจะลงไปเดินดูนะคะ ถ้าไหนที่เก็บมามันไม่แตกก็ยังทานได้ก็จะเอามาบ่มนะคะเพื่อนๆค่ะก็บรรยากาศก็เช้านี้ก็สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ห้องน้ำนะคะของโครงการร้านกาแฟก็ยังไม่เสร็จนะคะ ช่างเขาก็ไม่มาดูไม่มาต่อสารงานนะคะเพื่อนๆค่ะ พอทิ้งระยะไปยาวมากๆเลยไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ ด้านนี้ก็เป็นสวนเพื่อนบ้านนะคะ ก็เป็นญาติๆอยู่ข้างบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีทั้งกล้วยส่วนมากก็จะเป็นสวนธรรมชาตินะคะตั้งแต่สมัยพ่อแม่ปลูกกันไว้รุ่นลูกรุ่นลูกๆก็เขาก็ไปทำงานอยู่ในตัวเมืองในกรุงเทพในอ่าใกล้ๆนะคะ พื้นเพใกล้ๆพื้นเพใกล้ๆบ้านกัน ก็ไม่ค่อยได้มีใครอยู่ดูแลกันนะคะ ก็เป็นสวนธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเช้าก็สดชื่นมากๆเลยนะคะ สวนข้างบ้านร่มรื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ท้องฟ้าก็ยังหลัวๆครึ้มๆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ นกกาก็บินกันออกหากิน ตัวน้อยนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้ซูมกล้องนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศก็สดชื่นมากๆเลยเช้านี้ ที่บ้านนะคะ บ้านสวนนะคะก็เสียงนกเสียงกา บรรยากาศดูดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ โรงเก็บของเห็นหลังคานั่นจะเป็นโรงเก็บของนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เช้านี้ท้องฟ้าด้านหลังบ้านนี่สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยนะคะ ท้องฟ้าจะสวยงามนะคะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนก็สดชื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ลมหนาวก็มาแล้วนะคะ ลมเย็นพัดโชย มาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใกล้จะลอยกระทงแล้วนะคะ บรรยากาศก็ สดชื่นนะคะ เย็นสบายมากๆเลยค่ะ เช้านี้ที่บ้านสวนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนเริ่มชื้น เริ่มเย็นตัวลงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ บรรยากาศมันชื้นก็ต้องระวังโควิดจะกลับมานะคะ ระวังโควิดจะย้อนกลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก May24 นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ ชมบรรยากาศยามเช้า ฟ้าหลังฝนที่บ้านสวนเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ